ฮะจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Big Boss กับเกม Anime Adventure นะครับ ก
โอ้โห
็
ฉันหายเป็นหวัดแล้วโอ้
วันนี้
my god โอ้ my god โอ้
เว้ย
my god ฉันหายเป็นหวัดแล้วแล้วฉันต้องกลับมากับเกมนี้อีกครั้งหนึ่งอะ
เหมือนเขาจะดีใจกับการที่หายเป็นหวัดบ้าง
เกมอะไรเนี่ยครับ
เกมAnime Adventure นะครับ ก็
โอ้โห
คนผู้รู้ เหมือนเขาดีใจกับการหายเป็นหวัดมากอะดูดิ
ใช่ดิคุณเป็นหวัดแล้วคุณดีใจเหรอครับคุณเป็นหวัดแล้วคุณดีใจไหมครับ
ไปเอ็งเอาตัวละครใส่สล็อตเลยเอาตัวละครใส่สล็อตเลย
ทำยังไงครับ ผมทำไม่เป็นผมไม่เคยเล่น
เปิด กดตรง
ยูโน
กดตรงนี้มันเขียนว่า unit อะไรกดแบบกด K
unit นะครับเค
เอ็ได้ตัวเริ่มต้นอ่ะ
อ๋อ ผมได้เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ไหนเนี่ยเอาหายไปไหนเอาอยู่นี่ เนี่ยผมได้ตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นเลยครับตัวเริ่มต้นครับ
ว้าวตัวกักกะ <laughs>
<laughs>
ไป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  ไปลงกัน
ฮ่าแล้วก็กลับคุณ
เอ็ได้มากี่ตัว
แล้วคุณสอนผมเล่นนะครับคุณสอนผมเล่นเลยผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ
คุณพูโรได้มากี่ตัวคุณได้มากี่ตัว
ตัวเดียวครับตัวเดียวนะครับก็เหมือนคุณไม่ใช่เหรอครับ
อยากได้โค้ดไหมครับ
ผมอยากได้คืนนี้ผมอยากได้คืนมากเลยผมลืมเปิดแชทโอ้อยู่ดีๆผมก็ต้องไปเปิดแชทค่ะมุ้ย
<laughs>
นะครับผม
อยู่ดีอยู่ดีแชทก็เด้งขึ้นมา
อยู่ดีๆฉันก็ต้องไปเปิดแชทเฮดโอ้ไปก่อนครับ เกมที่ ต้องขับมุ้ยกลับไป
เขา ขอเอ้ย โอเคครับขามุ้ยไปแล้วนะครับงั้นผมขอขามุ้ยบ้างนะครับชึบ โอเคทุกคน
กี้ได้อะไรมา
ระหว่างที่รอคุณภูโระ
ก็ไม่รู้ด้วย
กำลังใส่โค้ด ก็รอไปนะครับ
โอ้ใส่เสร็จแล้วแหละ
เปิดตรง
เราได้ไอ้
ที่มันเขียนว่า item มันมีอะไรบ้าง
มันได้ของมาเป็น
ได้ไหม
summon อี legendary เนี่ย summon ticket
มา กี่อันนะกี่อัน
เกอร์ อันหนึ่งเนี่ยตั้งอันหนึ่งเนี่ยคุณ
เอ็มมีเพชรเท่าไหร่อ่ะ
อันหนึ่ง
เอ็มมีเพชรเท่าไหร่เอ็มมีเพชรเท่าไหร่
ฮะ 700เนี่ยคุณ700
มาสุ่มเลยเพื่อนมา
เจ็ด
สุ่มเลยเพื่อนมาสุ่ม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 
ให้กดอะไรเหรอ
กด อันข้างหน้าสุดที่เป็นสีทองก่อนทีนึง
แล้วจะได้ legendary ใช่ไหม
ไม่ใช่มันแค่ให้สุ่มฟรี
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ได้ legendary มันก็คงโกงอ่ะ
โอ้ได้ yes ก็เชื่อเลย
แล้วก็กดสุ่ม4ครั้งไปเลย
กดสุ่ม10 ครั้งโอ้ my god ได้ของแย่แน่นอนโอ้ได้ epic มาหนึ่ง โอ้ epic อีกแล้ว
epic เกมนี้หาง่าย
โอ้แรงโอ้แรงอีกแล้วโอ้แรงสามตัวโอ้แรงสี่ตัวโอ้โห
<laughs> ความเกลือเข้าครอบงำอ้อแล้วอย่างนึงก็คือผมได้หนวดดำมาแล้วนะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่
โอ้ความเกลือเขาคงงานฉันแล้วแหละ
โดนความเกลือเข้าครอบงำนี่ทุกคนนี
โอ้ดูเลย่ ความเกลือเขาครอบงำตัวแย่ๆนะเพเลย
แคปแป๊บ
โอ้
แคปโอเค
เขียนเลย
โอเคไปเองใส่ครบทุกช่องยัง
ใส่ครบทุกช่องแล้วความเกลือเข้าครอบงำ
ตามมาเลยเพื่อนตามมาเลยตามมาเลยเพื่อน ตามมาเลย
โอ้ เกมนี้ฉันไม่ได้ดูเลยฉันไม่ดูกับไมค์ครับอย่างเดียวอ่ะ
ตามมาเลย
เดี๋ยวผมลงไมค์ครับนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลง ในเมื่อผมหายหวัดแล้วแล้วก็ตามสัญญานะครับเดี๋ยวผมมาฆ่า Warden 10ตัว
เข้ามาเลยเพื่อน วิ่งไป
อยู่ไหนนี่
ข้างหลัง
อยู่ไหน
หน้า
ว้า
ประตูเองหน้าประตูเองวิ่งข้ามไปไกลเลย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่
ไหน
เองเดินตรงมาทางหน้าทางเข้า
โอ้
มัน
แล้วมันมองไม่เห็นนะเอาหน้าแทบซะขนาดนั้นน่ะคุณเอาหน้าแทบแบบเนี้ยแบบ
เสียประตู นี่ผมดีใจมากเลยผมได้หนวดดำมาด้วยอย่างโกงอย่างโกงอ่ะอย่างโกงเนี่ย damage 200อ่ะ
คุณต้องคิดแต่ว่าคุณ
ถึงไม่เทียบคุณอีกเกมหนึ่งที่แบบ damage เป็น ไม่กี่พันก็ซื้อ
แล้วก็ความจริงผมไม่ได้แต่ผมเรื่องมาครับนิดนึงแล้วก็คือผมไม่ได้กด game mode เลยผมเพิ่งได้ game mode มาอันนี้ผมเจอ Warden นะครับยานะครับ
อันนี้เองอัดด้วยเหรออันนี้เองอัดด้วยเหรอ
ไม่ได้อ่านนะครับแต่ผมบอกในคลิปคุณเลยนี่แหละครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วเอง
อันนี้ผมไม่ได้อ่านนี่แหละ
โอเค
ผมไม่ได้อ่านนี่แหละครับแต่ผมบอกในคลิปคุณเลย
โอเคครับล่าสุดเขาก็แค่โกงเกม
โอ้ โอ้โอ้โอ้สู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 ้โอ้สู้โอ้สู้สู้นะ
วางตัวดิเพื่อนวางตัว epic ดิ ฮิโนสเกโต อุ้ยได้มา17เอ้ยได้มา16นะ
สู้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 จะเป็นกำลังใจให้โอ้ โอ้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  เล่นเด็กเลยโอ้โอ้
นี่แหละครับนิสัยเพื่อน นิสัยของคุณโพโลก็จะประมาณนี้อย่างนะครับ
ไม่รู้จะทำไม่รู้จะพูดอะไรให้เป็นคอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์น่ะ
โอ้นี่ไงคอนเทนต์นี่มาดูเร็วนี่ไงคอนเทนต์ นี่ไงคอนเทนต์ว่ายน้ำวันนี้
นี่มันอุจจาระรั่ว
เราจะมาทำการว่ายน้ำ100 วันนะครับ100 วันกับการว่ายน้ำนะ
ดำลงไปในน้ำเลยดำลงไปในน้ำเลย
ทำยังไงอ่ะเอาอย่างนี้เอา
อย่า
โอ้เราจะมา100 วัน
อย่าลงไปลึกเกินนะเอง
สกายบ็อกกับคุณบอสนะครับสกายบ็อกกับคุณบอส
water block ก่อน
สกายบ็อกกับคุณบอส
โอเคครับ ในระหว่างที่เขากำลังว่ายน้ำได้อย่างสุขสันต์ผมก็อัพตัวอย่างสุขสันต์เหมือนกัน
สกายบ็อกกับคุณเพชร โอ้เป็นยังไงว่างเพื่อนเราว่ายน้ำ
สกอร์ไททันมากเลยเพื่อน
โอ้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 อัปเดตรัว
น่าจะต้องวางหนวดดำแล้วแหละ
ๆผมอยากกับฝาแฝดกันดูสิคุณก๊อฟอ่ะคุณก๊อฟอ่ะผมมาก่อนนะ
แต่ skin นี้ผมไม่ได้แต่งนะ
คุณก๊อฟ
และอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้ชื่อก๊อฟ
ไม่ได้ โอ้อยู่ดีๆนิ้วก็ขยับไปที่คำว่า leave leave the game อะอยู่ดีๆนิ้วมันขยับไปที่ leave the game เลย
ใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่มีคอนเทนต์จะพูด
<laughs> โอเคครับระหว่างนี้ผมก็จะอัพตัวแล้วให้เขาวิ่งสำรวจแบบเล่น
ไร้ซึ่งคอนเทนต์ ผมไม่มีคอนเทนต์ที่จะพูดอะไรนะ
อยากได้
นอกจากไมค์ครับแล้วผมก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะพูดด้วยเลย
อยากได้หนวดขาวมากเลยทุกคน
มีจะให้เอาคอนเทนต์ไมค์ครับมาพูดเหรอครับ
อย่าอย่าอย่า
ข้าม ค่ายเกมกันเลยเหรอครับ
อย่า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 โอเค
ลาวามันก็แค่น้ำอุ่นนะครับวาเดนได้กล่าวเอาไว้
<laughs> ลาวา ลาวามันก็แค่นะ
วาเดนได้กล่าวเอาไว้นะครับลาวามันก็แค่น้ำอุ่นนะครับ
ไม่สำหรับวาเดนน่ะ ก็คือน้ำก็คือออกซิเจนที่มีอยู่น้อยนิด
ทำไมเหมือนไม่มีคอนเทนต์จะพูด
ใช่ไง
อยู่ดีๆก็ไร้คอน อยู่ดีๆมันก็ไร้คอนเทนต์ oh no
Oh no
ฉัน ถูก
Oh no
ฉันไร้คอนเทนต์ได้ยังไงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฉันไร้คอนเทนต์เนี่ย
โอ้ ว้าว ผมอยากได้ตัว Legendary เพิ่ม
โอ้ถ้าเกิดฉันไร้คอนเทนต์อย่างนี้หลังจากจบคลิปนี้คุณต้องมาอัดไหมครับกับผมแล้วแหละผมจะมีคอนเทนต์เพิ่มแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่เห็นนะคุณที่ว่าในคลิปต่อไปก็แน่นอนว่า เขาไม่มาอัดด้วยนะคะเย้
เย้แบบขี้เกียจเล่น Minecraft เหรอครับ
คุณต้องมาอ่านนะครับคุณต้องมีคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะอยู่เนาะ
นี่คิรัวเท่ไหมคิรัวเท่ไหมคิรัวเปิดวันฟอร์อคิรัวเปิดวันฟอร์
ไม่รู้แยกเลย
โอ้
เย้ เอาสุดยอดไปเลยเกมสนุกสุดๆไปเลยอยากจะกดคำว่าลีฟเลยโอ้
ยัง งานอวกาศ นี่ด้วย อุ้ยโอ้ยเอ็ง
โอ้ ว่ายทะลุโอ้ว่ายไปตายนอกแมปแล้ว
ฮะ เอ็ง
ว่ายว่ายว่ายทะลุแมป
อิโนสุเกะอัพตันยังอ่ะ
ตันหมดแล้วนี่นี่นี่มานี่สิมานี่มานี่มานี่ มานี่ตามมาตามมา
ทำไม
ใต้น้ำใต้น้ำลองลองลองลงไปลอง
เดินตามไปอยู่ เรารู้อยู่แล้ว
เย้คอนเทนต์คอนเทนต์มันเกินไป
การดองคลิปคิวที่3นะครับเดี๋ยว EP 2ผมอาจจะลงพรุ่งนี้แต่นี่ EP 3จำไว้
คุณดองคลิปอะผมไม่เคยดองเลย ผมไม่เคยดองเลยผมแบบขยายสุดๆแค่ช่วงนี้ผมแบบ หมดคอนเทนต์อะนะคอนเทนต์มันหมดอะนะ
คอนเทนต์อะไรผมไม่ต้องการสิ่งที่ผมต้องการก็คือ
เข้าใจไหม
เวลาในวันหยุดเพิ่ม วันหยุดมันช่างน้อยนิด โธ่
วันหยุดวันคุณนอนเล่นนอนเล่นไปเรื่อยๆวันหยุดมันก็น้อยนิดสิครับคุณต้องนี่คิดนั่งคิดคอนเทนต์ดิครับคอนเทนต์นะคอนเทนต์อยู่เนาะ
เองอิโนสุเกะเองจะตังเท่าไหร่อ่ะ
นี่ก็คอนเทนต์เหมือนกันเนี่ยคุณดูเนี่ยอิโนสุเกะผมเนี่ยคอนเทนต์
เองก็เก่ง เก่งอย่างดีเลย
ดูสิ ดูสิเห็นไหมล่ะนี่คุณจะว่าอิโนสุเกะผมไม่ได้อิโนสุเกะผมมันเก่ง
อิโนสุเกะตีเป็นยังไงอ่ะมันยังไง
ตีเป็นวงกว้างเลยอะ
อ๋อ เป็นโคน
ตีเป็นวงกว้างวงกว้างมากเลยนะ เป็นตีทีเดียวเป็นวงกว้างเท่านั้นเลยอะ เคอัปเดตเลย
นี่โอเค เราอัพคิรัวทั้งสองตัวตันละ คิรัวเราตีค่อนข้างไกล
อินโนสุเกะมัน ก็ตีไกลนะ
เท่าไหร่3
ได้ยินเสียง
ไม่เป็นไรเสียงเข้าคลิปไม่หรอกก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ โอเคครับทุกคน
อ๋อ อย่าพึ่ง ครับอย่าพึ่งครับขอร้อง
คุณทุกคนรู้ไหม
เสียง เสียง
<coughs> ทุกคนรู้ไหมครับว่าอะไรนานกว่าการที่ลงคลิป รู้ไหมคืออะไร การทำปกคลิปยังไงล่ะ
อะไร คุณต้องไปนั่งวาดปกคลิปยังไงล่ะผมไม่ต้อง
คุณขี้เกียจ
ผมไม่ใช่
คุณขี้เกียจ
ผม ไม่ว่างเลยผมไม่ว่างวันทุกวันผมมีเวลาน้อยนิดมากเลยผมแบบต้องมานั่งคิดคอนเทนต์อีกผมก็เลยไม่ว่างในการตัดปกคลิป แล้วคนก็เลยไม่เคยเห็นปกคลิปของผมเลย
จุ๋ม
โอ้
ไม่คุณแค่ขี้เกียจ
อะไรนี่
คุณแค่ขี้เกียจผมรู้
ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจมันไม่ว่าง
ทำไมบอสตายเร็วจังวะ
มีเวลาอีโวด้วยนะ เวลาอีโวโอ้สุดยอดไปเลยตายรัวๆเลยโอ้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 ตาย
คอมพิวอ่ะ ร้อยโอ้ได้ 20
โอ้แค่นี้เองเหรอโอ้โคตรง่ายเลยอ่ะ
Return to lobby
ง่ายเกินไปไหม
โอเคคลิปนี้10 นาทีพอ
โอ้โอ้นะครับตอนนี้สารวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค ความรู้สึกตอนนี้เหมือนสมองจะพัง <laughs> จบคลิปเลย
โอ้
โอเคใช้ด้วยพลังแห่งพลังบายฟอสขอจบคลิปเลย
คุณไม่มีคอนเทนต์นะคุณ
ขี้เกียจไปตัดนะครับ
คอนเทนต์ โอ้คอนเทนต์คุณ นี่คือคอนเทนต์คุณเหรอครับ
คอนเทนต์คือ ใส่เพลงใส่ intro ใส่ฉากจบแค่นั้น
แค่นั้น โอ้เป็นคอนเทนต์ที่สุดยอดมาก สุดยอด
โอเคไปครับทุกคนงั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ยอด
ก็สวัสดีคร
ครับ ติดัตามผมด้วย
บ